วันนี้มายจะมาเล่าเกี่ยวกับ ห้า อันดับเหตุการณ์ที่คุณไม่ควรเข้าไปยุ่งเมื่อเจอกับจระเข้ครับ วันสบายๆของหนุ่มน้อยคาเมลอนกับพ่อ ทั้งคู่ได้ออกไปตกปลาหลังหมู่บ้าน หวังว่าวันนี้คงจะเป็นวันพักผ่อนเหมือนวันปกติ หนุ่มน้อยคาเมลอนก็โชว์ตกปลาแล้วก็เอามาให้กล้องดูนะครับ โดยไม่รู้เลยว่ามีเพชฌฆาตกระหายเลือดกำลังจ้องมองเขาอยู่ โชคดีที่หนุ่มน้อยรู้ตัวทันในวินาทีสุดท้าย ไม่อยากคิดเลยว่าถ้าหนีไม่ทันอะไรจะเกิดขึ้น
Oh my gosh, did you see that behind me, Dad? Then the alligator just came right behind me.
ที่แม่น้ำเอดิเรตประเทศออสเตรเลีย แม่น้ำสายนี้เป็นสถานที่ขึ้นชื่อว่ามีจระเข้น้ำเค็มมากที่สุดแห่งหนึ่งบนโลก จนถึงขนาดมีทัวร์ให้อาหารจระเข้นะครับ ไกด์หนุ่มก็ทำหน้าที่ล่อจระเข้เหมือนปกติเพื่อ entertain นักท่องเที่ยว แต่ใครจะรู้ว่าจระเข้ตัวนี้มันร้ายกว่าที่เขาคิด เราอาจจะมองว่าจระเข้ฉลาดน้อยกว่ามนุษย์ แต่สิ่งที่เราเพิ่งได้เห็นไปเป็นเครื่องยืนยันได้ว่ามันไม่ได้โง่อย่างที่เราคิด และเราก็ไม่ควรประมาทมัน ที่แม่น้ำโอคาวังโก กลุ่มนักท่องเที่ยวกำลังล่องเรือแคนูอย่างสบายใจ จนพวกเขาได้พบกับจระเข้ขนาดใหญ่ มันมองเห็นมนุษย์ และกำลังพุ่งตรงมาทางเรือ
It's coming this way. Okay, right, just get the pedal.
ถ้าเรือลำนี้ล่ม แอดไมค์ไม่อยากจะนึกเลยว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้จะเป็นยังไง เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ เรือแคนูที่เขาใช้จะเรียกว่าโมโคโล ถ้าผมอ่านผิดนะต้องขออภัยด้วย ลักษณะการพายนะครับ คือมีไม้ค้ำถ่อกับพื้น แล้วก็ดันเรือไป กลุ่มวัยรุ่นใจกล้าที่เกือบจบด้วยโศกนาฏกรรม ชายสักลายหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่น เขาตัดสินใจลงไปริมแม่น้ำเพื่อถ่ายภาพในมุมที่น้อยคนจะเห็น โดยมีจระเข้กำลังว่ายเข้ามาหาเขา เจ้าตัวเองก็ไม่ได้แยแสอะไรจระเข้ ส่วนเพื่อนๆพยายามหวีดร้องอย่างสุดเสียงให้เขาหนี แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สนใจนะครับ
Shit! Fucking shit! Come, come, come here! Come, come, come here!
โชคดีที่เขาหนีได้ทัน ไม่งั้นทริปสุดห่ามในครั้งนี้อาจจบลงด้วยน้ำตา ชายใจกล้าผู้ล่อจระเข้ริมน้ำ ชายเสื้อขาวที่คุณเห็นในคลิปนะครับ เขาเริ่มต้นด้วยการเอาไก่มาตีกับน้ำ ซึ่งจระเข้ไซส์มหึมาก็มาตามนัด เขาค่อยๆถอยหนีอย่างชำนาญ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
Oh shit.
ถ้าในจังหวะที่เขาล้มจระเข้เข้ามาชาร์จ วิดีโอที่เราเห็นคงไม่ใช่แบบนี้ คลิปนี้เป็นช่วงใหม่ของช่อง minearea นะครับ ชื่อว่าช่วง Wild Attack ไมเองจะไปรวมคลิปจากหลายๆแหล่งทั่วโลก เป็นการโจมตีของสัตว์ หรือว่าคนที่แบบฉิวเฉียดจะโดนสัตว์โจมตี ชอบกันไหมมาทิ้งคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ สุดท้ายนี้นะ คุณสามารถสนับสนุนช่องผมได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้นะครับ เพียงแค่กดกระดิ่ง กดไลค์ ทิ้งคอมเมนต์ แค่นี้มันก็ช่วยดันช่องดันยอดวิวให้ผมได้มากๆแล้วครับ แต่ถ้าใครมีกำลังทรัพย์มากพอ สามารถสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนค่าข้าวผมได้ ขอบคุณมากๆครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน